สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้จะพามาชมนะคะ ปราสาทเมืองต่ำนะคะ ปราสาทเมืองต่ำนะคะ เป็น ลักษณะเป็นนะคะโบราณสถานนะคะที่มีความสำคัญ นะคะในทางศาสนาฮินดูนะคะลัทธิไสยวนิยานนะคะ สร้างขึ้นใน ช่วงศิลปะเขมรโบราณนะคะ แบบป่าปวนนะคะ ประมาณ พุทธศตวรรษที่ 16 ค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะไปชม ด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ นี่คือทางเข้าข้างหน้านะคะ ปราสาท นี่ค่ะ จะมีต้นตาลนะคะตั้งอยู่ข้างหน้า บริเวณปราสาทด้วย ค่ะ เดี๋ยวพาชมนะคะ นี่ข้างหน้าก็จะเป็น ประตูทางเข้านะคะ
จ้า
ประตูทางเข้าจะ เป็นมีสระน้ำนะคะ ปราสาทเมืองต่ำนะคะ มีสระน้ำเป็นรูปตัว L บริเวณรอบระเบียงคดสี่ด้านนะคะ นี่ค่ะ สร้างฐานนะคะศิลาแลงนะคะ ฐานอิฐ นี่คือข้างหน้า นี่ทางเข้านะคะ ทางเข้าไปข้างในบริเวณนะคะ ปราสาทเมืองต่ำนะคะ มีอายุประมาณนะคะราวพุทธศตวรรษที่ 16 นะคะ ปรางอิฐสี่หลังนะคะ สิ่งที่ก่อสร้าง สร้างบนหินศิลาแลงนะคะนี่ อันนี้คือหินศิลาแลงนะคะ นี่บริเวณข้างในนะคะ มีสระน้ำเป็นรูปตัว L นะคะ ล้อมรอบระเบียงคดทั้งสี่ด้าน แปลว่าสายน้ำเป็นเครื่อง รักษาเทวสถานนะคะ
ต้มกุ้ยเลยล่ะ ต้มตอนตี 3อ่ะต้มกุ้ย
เราไปชม ข้างใน นี่ นี่ค่ะ ที่นี่คือปราสาทเมืองต่ำนะคะ เราเข้ามาข้างในบริเวณนะคะ ข้างในบริเวณปราสาท ทางด้านหน้า นี่ต่อไปก็จะเป็น องค์ปราสาทข้างในนะคะ แล้วก็มี ค่ะพาไปชมนะคะ ตรงนี้จะเป็นจารึกเสาประดับกรอบประตูนะคะ นี่ค่ะ ซุ้มประตูกำแพงแก้วนะคะ นี่คือซุ้มประตูกำแพงแก้วด้านทิศตะวันออก มองไปข้างใน สวยมากเลยค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือ เราจะเข้าไปในตัวองค์ประธานข้างในนะคะ แล้วก็ตัวข้างในจะ ประกอบด้วยปราสาทนะคะภูเขา5ลูก อยู่ข้างในนี่คือบริเวณสระน้ำ สระน้ำ ล้อมรอบปราสาทนะคะเป็นตัว L ตัว L นะคะ ที่นี่คือปราสาทเมืองต่ำนะคะ พามาชมบริบทข้างในนะคะ นี่คือทางเข้านะคะเราเข้ามา ชั้นใน เข้ามาอีกชั้นหนึ่งแล้วนะคะ จะพาท่านผู้ชมนี่คือบันหน้าสระนะคะ สระน้ำนะคะ จะเป็นรูปตัว L นะคะล้อมรอบปราสาทเนี่ยค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะอยู่สี่มุมนะคะ อันนี้คือด้านหน้านะคะส่วนด้านหลังปราสาทก็จะเป็น สระน้ำแบบนี้เช่นเดียวกัน แล้วก็ตรงมุมหัวนะคะ หัวมุมของสระจะเป็นพญานาค5เศียรนะคะ นี่จะพาเข้าไปชมข้างในนะคะ สวยมากเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นระเบียงคดนะคะแล้วก็ซุ้มประตูนะคะ เป็นแนวกำแพงชั้นนะคะของโบราณสถานแห่งนี้ก่อสร้างด้วยหินทรายเชื่อมต่อโดยล้อมรอบนะคะเป็นอิฐ ภายในห้องจะกว้าง2 เมตรนะคะปูด้วยศิลาแลง นี่นะคะซุ้มประตูนะคะ นี่คือซุ้มประตูแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าระเบียงคดนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ นี่ค่ะระเบียงคดนะคะ ตรงนี้ก็คือซุ้มประตู ทางเข้าปราสาท จะพาเข้าไปนะคะ นี่ค่ะข้างใน ชั้นสองนะคะ ข้างในชั้นสองตรงนี้ก็คือจากด้านหน้านะคะ ที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้ สวยงามไหมคะนี่คือปราสาทเมืองต่ำนะคะ จะเข้าไป นี่ค่ะบริเวณจุดข้างในนะคะ จะเป็นภูเขาจำลองนะคะ5ลูก ซึ่ง องค์ตรงกลางก็จะมีความปลักหักพังไปบ้างนะคะ ส่วนสมบูรณ์ก็ยังมีเหลืออยู่4นะคะ พาลงไปดูนะคะนี่ค่ะ สวยงามมากเลยนี่คือปราสาทเมืองต่ำนะคะเราได้ มาอีกครั้ง ซึ่งเป็น โบราณสถานนะคะที่ สร้างขึ้นเมื่อ ประมาณพุทธศตวรรษที่16นี่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าบรรณาลัยนะคะ บรรณาลัย นี่ภูเขานะคะภูเขาจำลอง แล้วก็จะเป็น บรรณาลัยนะคะ บรรณาลัยซ้ายขวานะคะแล้วก็ปราสาทประธานนะคะตั้งอยู่ตรงกลางของกลุ่มปราสาทอิฐนะคะใช้อิฐเป็นวัตถุก่อสร้างหลักนะคะได้ชำรุดพังไปแล้วลดเหลือแค่ฐานก่อด้วยศิลาแลงนะคะ นี่ นำชาตินะคะมาให้ท่านผู้ชม ทุกท่านได้ชมนะคะนี่คือบริเวณข้างใน ปราสาทเมืองต่ำนะคะ งั้นขอจบคลิปนะคะแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวจะถ่าย ในบริบทข้างหลังให้ได้ชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ